บ้างเมื่อเช้านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมนะคะ กับละครเรือนทาสก็คงจะอิ่มบุญอิ่มใจกันอย่างเต็มที่เลย้ทีเดียว
ใช่แล ว
แต่สำหรับใครที่พลาดงานนี้ไปนะคะ เรามีภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ ละครเรือนทาสค่ะมีการจัดกิจกรรมปลดล็อกชีวิตกับเรือนทาสนะคะ ซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ในการขอขมาเจ้ากรรมนายเวรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะนำทีมโดยผู้บริหารของทางช่อง 3 คุณตู่ปิยวดีนะคะ พร้อมด้วยพี่มาวิน และผู้จัดพี่หนุ่มกฤษที่มาพร้อมกับทีมนักแสดงอีกคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นคุณบูมสุภาพร ตี๋ ธนพล อ๊ะอาย กรณิศนะคะ อันดากุลธีรา นินจาจอมยุทธอ้วนรังสิตกิกดนัย ป๊อปทัชพล แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยยังเปิดโอกาสให้แฟนๆละครเรือนทาสที่มาต่อคิวตั้งแต่เช้าเนี่ยกว่า100ชีวิต มาร่วมกิจกรรมแบบพร้อม ๆ กันด้วย ซึ่งหลังจากเสร็จพิธียังมีการแจกวัตถุมงคลค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปาน ทรงไก่หางพวงวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เพื่อเสริมเมตตามหานิยมและก็เรียกทรัพย์ อีกจำนวนถึง 400 องค์เลยทีเดียววันนี้ได้บุญอิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าเลยนะคะ ไปฟังเสียง ทีมนักแสดงที่มาร่วมงานในวันนี้กันสักหน่อยค่ะ
รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะ รู้สึกแบบลอย เพราะว่าไม่มีอะไรมาล็อกเราแล้ว ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงาน แล้วก็ปลดล็อกชีวิตกับทางทีมเรือนทาสค่ะ
แล้วก็ดีใจนะครับที่ได้แฟนละครเรือนทาสนะครับ ก็ได้บุญไปด้วยกันนะครับก็ขอส่งบุญทั้งหมดที่ทำในวันนี้ให้กับแฟนเรือนทาสทุก ๆ คนนะครับผม
ก็รู้สึกว่าได้ทิ้งอดีตให้เป็นประสบการณ์ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันกับเรือนทาสครับผมนี่รู้สึกว่าเหมือนเราได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ปลดปล่อยพันธะต่างๆ ที่ไม่ดีไว้กับอดีตไปครับ แล้วก็เราเริ่มต้นวันใหม่ได้เรื่อยๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีปลดล็อกสิ่งไม่ดีออกไป แล้วก็สิ่งดีๆก็กำลังจะเข้ามา ก็อยากจะให้เป็นวันที่ดีสำหรับแฟนๆละครเรือนทาสทุกๆคนด้วยครับผม
ก็วันนี้ นิมนต์หลวงพ่อนะครับเป็นหลวงพ่อปาน ซึ่งจริงๆก็เรามีในเรื่องด้วยทรงธุดงค์ออกมา
สร้อยถ้าจะเห็นในละครนะคะ ว่าถ้าวันไหนที่มะลิทำชั่วหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอให้พระพุทธศาสนาเนี่ยนำทางมะลิอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าดึงมาจากหลวงพ่อปาน
ใช่ครับก็เลยนำหลวงพ่อปานมาแจกกับ แฟนละครเรื่องเรือนทาสนะครับ